วู What Where When Why Phuket Happening สนับสนุนโดย ตลาดนัดชีวา ตรงข้ามโกตีหมูกระทะสามกอง พวกเราคือพื้นที่แห่งความสุข Eco Hostel ที่พักแนวรักโลก ตรงข้ามศูนย์รถยนต์ฮอนด้าถนนพังงา ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง หก ห้า สอง Sleep Box Eco Style
Open Bike กันอย่างเหนียวแน่นทีเดียว
อย่างเรื่องของการ ปั่นจักรยาน
รวมทั้งท่านผู้มีเกียรติ
ครับ
ในในพื้นที่ของเทศบาลกระทู้เนี่ยนะครับมีการสนับสนุนยังไงบ้างการออกกำลังกายหรือว่าการปั่นจักรยานอย่างเงี้ยครับ
นะครับและครับ ทุกท่านที่จะมาร่วมนะครับชมการแสดงบนเวทีกลางครับรอมาตรฐานปลอดภัย
การปั่นจักรยานของเทศบาลเมืองกระทู้เนี่ย
เทศบาลเมืองกระทู้ครั้งที่สองประจำปีงบประมาณ
ทุกวันพฤหัสเราจะปั่นจักรยานกันนะครับ
ทุกวันพฤหัสเหรอฮะ
สองพันห้าร้อย
ทุกวันพฤหัส
ครับ
ห้าสิบเก้าภายใต้
ช่วงประมาณสักห้าโมงเย็น
ครับ
นโยบายหลักข้อที่สามครับเพื่อ
เราจะปั่นจักรยานกันมีทั้ง
อันนี้หมายถึงพนักงานในเทศบาล
พัฒนานะครับ ด้านสาธารณสุข
พนักงานด้วยแล้วก็ภาค
อ๋อ
นะครับสุขภาพอนามัยและสิ่ง
ประชาชนด้วยแล้วก็นักเรียน
อ๋อปั่นร่วมกันเลย
แวดล้อม ให้ทุกท่านนั้น
ร่วมกันนะครับแล้ว
ครับ
มีการกระจายรายได้นะครับสู่ครอบครัวเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ
ก็มีการปั่นวันหนึ่งประมาณสัก ห้าหกสิบคน นะครับแล้วก็ปั่นกันทุก
อืม
ครับเงินทองไม่รั่วไหลไปไหนครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองกระทู้ของ
ทุกวัน ร่วมมาร่วมมาเป็นปีแล้วนะครับ
ครับ
เราเป็นส่วนใหญ่ทีเดียว
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้างการออกกำลังกายให้กับคนในชุมชน
นี่แหละครับ ยี่สิบเอ็ดแผนยุทธศาสตร์ของท่านนายกใน
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยเรายังมีถ้าอากาศดีๆเรายังปั่นออกไป
สองสมัยที่ผ่านมาท่านดูเองครับความสว่างไสวของนโยบายหลักๆหกข้อของท่านนั้น
ยังสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแหลมพรหมเทพไม่
ได้จุดประกายให้เราเห็นแล้วว่าเทศบาล
ครับ
ว่าสนามบินหรือถลางเนี่ยเราจะไป
เมืองกระทู้ของเรานั้นเป็นเทศบาลที่
โอ้ยอย่าง
นะครับ
มีชื่อเสียงนะครับ
อย่างเวลาปั่นอย่างเอ่ออย่างเวลาปั่นไปไกลๆเหมือนแหลมพรหมเทพอย่างเงี้ย
วันนี้นั้น ถือว่าล้ำหน้าทีเดียวครับไม่ต้องบอกว่าน้อยหน้าใครครับล้ำหน้าทีเดียวครับ
จะออกสตาร์ทจากจุดไหนอะครับ
จากเทศบาล
ด้วยความ
จากเทศบาลกระทู้
จาก
ร่วม
เลยเหรอครับ
เทศบาลกระทู้
มือร่วมแรงร่วมใจประสาน
โอ้
นะครับ
ความสามัคคีอย่างดีเยี่ยมของภาครัฐภาคเอกชน
จริงเหรอ มีมีแบบว่ามีเด็กๆบ้างไหมฮะหรือว่ามี
มี
ของชุมชนของ
แต่ผู้ใหญ่
เยาวชนก็มีนะครับที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้มากับผู้ปกครองนะ
องค์กรต่างๆนะครับวันนี้เราต้องรักษาความดีนี้ไว้
ครับ
ให้ยั่งยืนตลอดไปครับท่านครับและตอนนี้ก็ขอเป็นครูปรีชาสันติวงศ์ครับ
ครับมากับพ่อแม่ ไปด้วยกันนะครับบางวันก็ เป็นร้อยนะครับบางครั้งก็
ครับ
ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านนายกให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรคืนนี้เดินทางมา
เป็นร้อยคนซึ่งเทศบาลเมืองกระทู้ก็ ทำเลนจักรยานไว้ด้วยช่วงนี้นะครับ
เป็นวันที่สามครับวันนี้
ครับ ท่านท่านนายกมีโอกาสได้ได้ปั่นกับกับ
ในช่วงของการปั่นจักรยานนะครับ ของถีบหรอยครับ
ถ้ามีเวลาผมจะได้ปั่นทุกวัน
นักบิดของนะครับ
นะครับทุกวัน
อ๋อ
นักบิดของแรง
พฤหัสแล้วก็
คือทุกวันพฤหัสเนี่ยส่วนใหญ่ท่านนายกก็จะได้ปั่นอยู่แล้ว
ก็ได้กระจาย
ครับ
ยกเว้นว่าติดงาน
ขบวนจักรยานรอบใน
ครับ
จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เขตเทศบาล
ครับ
ใช่ไหมครับ
เมืองกระทู้และเข้าสู่จุด
แล้วก็ปกติถ้าเวลาว่างเราก็มีกลุ่มเล็กๆ
ครับสตาร์ทหรือจุดเริ่มต้นนี้เป็นที่
ครับ
ที่ชวนกันปั่นไม่ว่าจะเป็นเขื่อนบางวาด
เรียบร้อยและท่านนายกก็ได้มอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬานะ
ครับ
หรือรอบกระทู้นะครับเพราะเรา
ครับรวมทั้ง ชุดไหลดารานะครับพันธนากรเป็นที่เรียบร้อย
จะปั่นตอนช่วงกลางคืนด้วย
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าคือถึงแม้ว่า
และ ครับการแข่งขัน open bike ได้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยครับต้องขอขอบคุณบรรดา
เป็นประชาชนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนี่ยแต่ถ้าอยากมาปั่นก็สามารถมาร่วมได้
ได้ครับได้ครับ
คือทุกวันพฤหัสช่วงเย็นถูกไหมฮะ
ที่ครับ
ครับ
รักสุขภาพกันจริงๆครับตามนโยบายหลักข้อที่สามของท่านนายกของเรา
ครับแล้วอย่าง เออผมสังเกตเห็นว่ามีหลายเส้นหลายจุดที่มีเลนจักรยาน
และตอนนี้นั้นการแข่งขัน
ครับ
เออเราเริ่มต้นมายังไงครับท่านครับนานหรือยังครับ
จุดอากงนั้นท่านหัวหน้าบุญธรรมตื่นจำปีครับตอนนี้ท่านเป็นพ่อค้าขายอากงแล้วนะครับ
คือเริ่มต้นมาต้องทำความเข้าใจกับภาคประชาชนว่าเราจะร่วมกันใช้ถนนนะครับ
ท่านบอกว่าโอ้โหท่าน ครับธุรกิจแล้ว
ครับ
จักรยานด้วยรถยนต์ด้วยจักรยานยนต์ด้วย
ครับขอให้ได้ช่วยนี่คือความสุขครับ อันว่า
ครับ
เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสใช้
ปากกราปราณีจะมีใครมาคัดข้อหาไม่ ถนนอย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มทำความเข้าใจกับภาคประชาชนนะครับมากขึ้นแล้วก็ประชาชนก็เริ่มเห็นความสำคัญในการใช้จักรยานนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็รณรงค์อยู่ในช่วงรณรงค์ให้ภาคประชาชนเนี่ยออกกำลังกายด้วยการใช้จักรยาน ซึ่งก็ได้ผลตอบรับมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับหลายหน่วยงานที่เข้ามาร่วมมือและรณรงค์ให้เยาวชนได้เห็นถึงยาเสพติดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้พวกเราได้ปั่นนะครับด้วยความสนุกและก็ปลอดภัย อยากให้พวกเรานะครับสร้างสีสันเกี่ยวกับนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนในโอกาสนี้นะครับ ผมก็ต้องขอให้พวกเราทุกคนนะครับปั่นด้วยความระมัดระวังเพื่อที่จะสร้างความสามัคความรักความสามัคคีนะครับ ต่อไปเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนในโอกาสนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมปั่นนะครับ ในวันนี้ขอบคุณครับ ครับก็ขอนำทุกท่านครับขอต้อนรับขบวนยอดนักปั่นครับ
ในฐานะที่ท่านนายกเนี่ยเป็นเป็นนักปั่นด้วยนะฮะเอ่อออกกำลังกายด้วยนะครับ อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่รักหรือว่าชื่นชอบในการปั่นจักรยานบ้าง ให้ให้หันมาปั่นจักรยานกันมากขึ้นหรือว่าคุณผู้ชมที่ไม่เคยปั่นมาก่อน มันมันเริ่มต้นลำบากไหมครับสำหรับกีฬาการปั่นจักรยานเนี่ย
ผมว่าการปั่นจักรยานนะเป็นกีฬาหนึ่งที่ทำให้เราได้มองโลกช้าลงนะครับทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นทำให้เรามีระบบการหายใจที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นการออกกำลังกายที่สามารถออกได้คนเดียวนะครับแล้วก็ผมว่าค่อนข้างที่จะมีความพิเศษโดยการระบบหายใจเนี่ยผมถือว่ามันเป็นกีฬาหนึ่งที่น่าน่าจะลองสำหรับคนที่อยากจะออกกำลังกายหรือคนที่ออกกำลังกายกีฬาประเภทอื่นเนี่ยถ้าเอาออกมาลองมาออกกีฬากีฬากำลังกายอย่างปั่นจักรยานเนี่ยจะทำให้เรารู้ระบบนะครับมองโลกช้าลงมีความใจเย็นมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เห็นปัญหาต่างๆเนี่ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเรามาร่วมกันปั่นจักรยานเนี่ยทำให้เรา
ครับ อืม
คิดได้มากขึ้นนะครับนี่คือความรู้สึกที่อยากจะให้ทุกคนมาปั่นจักรยานนะครับ
อื ม ครับเพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่แค่สุขภาพที่ดีนะคุณผู้ชมอย่างที่ท่านนายกบอกใจนะฮะใจเย็น
สมาธิมาก
สมองมีสมาธิมีสติมากขึ้นบางทีเรื่องของการเรียนการทำงานเนี่ยก็จะได้ดียิ่งขึ้นด้วยสุดท้ายแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่แบบว่าอาจจะอยู่ในจังหวัดภูเก็ตแต่อยู่พื้นที่อื่นไม่ได้อยู่ในพื้นที่กระทู้อยากจะมาปั่นจักรยานในพื้นที่กระทู้
อ่า ครับ
อาจจะแนะนำหน่อยครับว่าเส้นทางไหนยังไงดีครับที่จะเห็นทัศนียภาพที่สวยงาม
ตอน <clears throat> ครับตอนนี้ที่เขานิยมอยู่ก็คือเขื่อนบางหว้า
ครับ
นะครับตอนนี้เขื่อนบางหว้าเนี่ยเป็นสถานที่ปั่นจักรยานระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรต่อหนึ่งรอบเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยปั่นแล้ว เป็นการออกกำลังกายร่วมกันแล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะวิ่งนะครับหรือเดินเนี่ยตรงนั้นผมว่ามันเป็นสถานที่ปลอดภัยอีกแห่งหนึ่งอยากที่จะให้เชิญชวนมาปั่นจักรยานที่เขื่อนบางหว้านะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นและก็ปลอดภัยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญด้วยครับ
อืม ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมาเป็นครอบครัวไม่ใช่แค่ปั่นจักรยานก็ได้อาจจะขับรถมาจอด
ครับ
คุณพ่อปั่นจักรยานคุณแม่อาจจะวิ่งจ็อกกิ้งก็ได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้มากเลยนะครับที่ให้เกียรติพาเราเที่ยวชมงานแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเที่ยวต่อยนิดนึงนะฮะได้ข่าวว่าบุฟเฟ่ผลไม้ตรงนั้นน่าสนใจมากนะครับขอบพระคุณท่านนายกชัยอนันต์สุทธิกุลด้วยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับน้ำอัดลมโบราณนะครับผมซึ่งแบบบางทีเนี่ยจะหาทานยากแล้วนะฮะเวลามีงานอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็จะหาพวกนี้นะเพราะว่ามันมันมันหายากแล้วจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยจะชอบกินอ่ะอันนี้เบียร์สดนะฮะเบียร์สดนี่คือจริงๆมันเป็นเบียร์ไหมฮะ
เป็นเบียร์ค่ะ
ก็คือเป็นเบียร์จริงๆแล้วเด็กๆเด็กๆดื่มแล้วมันจะเมาไหม
ไม่เมาค่ะเพราะจะเราใช้ในส่วนผสมที่น้อยอะค่ะ
อ้าวมันเป็นเบียร์ทำไม
ไม่ได้ใช้แบบเป็นเบียร์แบบเยอะๆ ใช้ในส่วนผสมเจือจางค่ะ
ก็คือเป็นเบียร์จริงๆแต่ว่ามันเจือจางมันก็เลยไม่เมานะฮะเด็กๆเด็กๆดื่มยังไงก็ไม่เมาแต่ที่ผมชอบนะตอนเด็กๆเนี่ยคุณผู้ชมกุหลาบ อันนี้กุหลาบก็ชอบนะครับ แล้วก็เบียร์สดนี่แหละนะฮะมันปกติสั่งผสมกันได้ไหมหรือว่าเขาจะสั่งอย่างใดอย่างหนึ่ง
ส่วนมากที่นิยมก็จะเป็นเบียร์สดกับบลูเบอร์รี่ค่ะ ที่ว่าวัยรุ่นเขาชอบกินกัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะลองสั่งผสมนะฮะคุณผู้ชม เบียร์สดกับกุหลาบแล้วกันครับเป็นกุหลาบที่แบบซ่าๆเหมือนเบียร์นะฮะเดี๋ยวลองมาดูกันครับ นี่คุณผู้ชมขนม จีโจ้นะครับที่เราบอกว่า อาจจะแบบเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักแล้วนะครับแต่อาจจะเคยทานแน่นอนผมว่านะครับ เราอยู่ที่ร้านแปะกาวนะครับผมสวัสดีครับ อันนี้คือเป็นแปะกาวเลยไหมฮะหรือว่าเป็นใครฮะ
เป็นลูกเป็นลูก
เป็นลูกของแปะกาวเหรอฮะอ๋อนี่ทำมาจนถึงรุ่นลูกแล้วนะฮะปกติร้านจะอยู่ตรงไหนฮะ
ตลาดทุ่งทองค่ะ
ในในกระทู้นี้ถูกไหมครับ
ตลาดทุ่งทองค่ะ
ตลาดทุ่งทองอ๋อตลาดทุ่งทองนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นนอกจากในงานนี้ก็คือถ้าอยากไปทานก็ไปกันที่ตลาดทุ่งทองเลยนะฮะอยู่ตรงไหนของตลาดนะครับ
เซเว่นทุ่งทอง
เซเว่นทุ่งทองนะฮะอันนี้ คุณผู้ชมที่ไม่รู้จักโอตาวนะฮะเขาใส่อะไรบ้างที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยเป็นเผือกใช่ไหมครับ อันนี้เป็นน้ำกะทิเหรอฮะ เป็นน้ำแป้งแล้วก็มีเผือกแล้วก็มีไข่อ่านี่เป็นกรรมวิธีการทำโอตาวนะฮะ แต่ว่าสูตรของเครื่องปรุงเนี่ยแต่ละที่เขาก็จะมีแตกต่างกันไป รสชาติก็จะเป็นเอกลักษณ์นะฮะ นี่ฮะน้ำตรงนี้แหละสูตรเด็ดมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม นะฮะ บอกได้ไหมครับอันนี้ใส่อะไรบ้างครับ
พริกอย่างเดียว
ใส่พริกอ๋อนะฮะ โอ้โหน่าทานมากคุณผู้ชม นี่ครับและอีกเมนูหนึ่งที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับเพราะว่าอาจจะหาทานยากแล้วนะครับแต่ว่ายังหาทานได้ในจังหวัดภูเก็ตนั่นก็คืออูแชนั่นเองนะครับผม นี่คืออูแชที่ว่าที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยคือมันจะเหมือนมันจะคล้ายๆสลัดนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่าน้ำสลัดเนี่ยมันเป็นแบบ ภูเก็ต ภูเก็ตเลยเนาะนะปกติเขาจะใส่อะไรบ้างครับอูแชครับ
อ่าส่วนมากจะมีเป็นพวกผักกาดมีแตงกวา มีพวก เอ่อเครื่องเคียงต่างๆนะฮะ
ครับวันนี้ที่เราเห็นนี่มันจะมีมีมีผักนะฮะมีแตงกวาที่เขา อ่ามะเขือเทศ
น้ำจิ้มอะฮะ
น้ำจิ้ม
ไม่ใช่เป็นน้ำสลัดเป็น
ไข่ ไข่ต้มอืมใช่คือมันจะเหมือนน้ำสลัด แต่มันจะต่างกันที่น้ำตรงนี้แหละที่มันเป็นเหมือนเป็นน้ำจิ้มใช่ไหมครับแล้วก็มันจะต้องมีอันนี้เป็นแป้งใช่ไหมเป็นหมี่กรอบเป็นหมี่กรอบนะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้จะเป็นหมี่กรอบนะครับ แล้วก็ไอ้เหลืองๆนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นเต้าหู้ฮะ
เต้าหู้ ภาษาภูเก็ตเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เต้ากัวไหม
เต้ากัวเต้ากัว
อะไรนะฮะ
เต้ากัว
เตากัวนะฮะคุณผู้ชมไอ้สีเหลืองๆเนี่ยคนภูเก็ตเขาจะเรียกว่าเตากัวส่วนน้ำจิ้มนี่ก็จะมีรสเผ็ดนิดนึง
ออกเปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆนะฮะไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมากนะครับแล้วก็นี่ถัดมาอันนี้ผมชอบกินมากตอนเด็กๆนะฮะก็คือปลาชุบแป้งทอดนะครับแล้วก็ถัดมานี่ที่อยากจะแนะนำก็คืออันนี้นะครับเกี๊ยนทอด ปกติเนี่ยตามร้านเนี่ยก็จะเห็นเอ่อน้อยแล้วนะฮะอาจจะไม่ค่อยมีขายเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างมาในงานนี้ก็จะเห็นเกี๊ยนทอดเนี่ยก็เป็นเหมือนอาหารที่แบบว่าคนภูเก็ตคุ้นเคยนะครับเราจะเห็นโดยเฉพาะเวลาเขามีเทศกาลเกี่ยวกับจีนๆทั้งหลายนะครับอันนี้คือเขาทำจากอะไรบ้างครับ
หลักๆก็จะเป็นเนื้อหมูอะครับแล้วก็จะมีเป็นมันแก้วแล้วก็มีเผือกแล้วก็เป็นเครื่องปรุงต่างๆฮะ
ก็จะมีพวกเนื้อหมูมันแก้วเผือกเครื่องปรุงต่างๆนะฮะเกี๊ยนทอด น่าทานมาก คุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่ร้านทอดมันป้าเหมียนะครับผมนี่ฮะทอดมันภูเก็ตดูผิวเผินแล้วนะฮะคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันก็เหมือนทอดมันปกตินะฮะแต่ว่าของภูเก็ตเนี่ยทอดมันเนี่ยนะครับคนภูเก็ตจะเรียกว่าลูกชิ้น และมันจะมีรสชาติเผ็ดนะฮะปกติเรากินทอดมันที่เป็นของพื้นที่จังหวัดอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ออกแนวหวานๆ แต่ว่าทอดมันภูเก็ตนะฮะที่ชาวภูเก็ตเรียกว่าลูกชิ้นเนี่ยนะครับก็จะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะฮะไปทักทายเจ้าของสูตรนี้ดีกว่านะสวัสดีครับทำทอดมันหรือว่าทำลูกชิ้นภูเก็ตนี้มานานหรือยังฮะ
ทำนานแล้วค่ะ
ก็คือเราทำตั้งแต่รุ่นเราหรือว่าตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เราเลยครับ
พ่อแม่ทำให้กินแต่ไม่ได้ทำขาย
อ๋อแต่ว่าพอมารุ่นคุณป้าเนี่ยคุณป้าก็เลยทำขายปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ตลาดสดกระทู้ใหม่ ประจำ
เผ็ดไหมฮะ
เผ็ดไม่มากชิมชิม
สูตรนี้มันเหมือนกับสมัยรุ่นรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของป้าทำไหมเหมือนเหมือนผมกินตอนเด็กๆเนี่ยมันจะเผ็ดนะฮะอันอันนี้เรา
เยอะเขากินเล่นไง เผ็ดไม่ได้
อันนี้เรามีการปรับสูตรไหม
ปรับค่ะปรับ
ก็คือให้เผ็ดน้อยลง อ่าเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลองทานนะฮะลูกชิ้นภูเก็ตหรือว่าทอดมันภูเก็ต แต่ว่าเผ็ดไม่มากนะฮะก็ไปกันที่ไหนนะฮะขายที่ไหนนะฮะ
ขายหน้าหน้าตลาดกระทู้ใหม่ค่ะตรงนี้
หน้าตลาดกระทู้ใหม่นะฮะแต่ว่า
สาวป้าขายลูกสาวขาย
อ๋อก็จะมีลูกสาวขายด้วยนะครับผม
แล้วก็งานเทศบาลนี้ทำทุกทุกงาน
ครับทุกงานของเทศบาลเมืองกระทู้ที่มีการจัดงานก็มาชิมได้นะครับสำหรับทอดมันภูเก็ตป้าเมียนะฮะหรือว่าเราเรียกว่าลูกชิ้นเนาะคนภูเก็ตจะเรียกว่าลูกชิ้นเนาะ
ชิมเลยค่ะชิมเลยดูตากล้องด้วย
คุณผู้ชม โลบะภูเก็ตอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบว่า ผมชอบทานมากเลยนะฮะปกติโลบะเนี่ยตามความเข้าใจของผมเนี่ยก็คือมันจะมีพวกเครื่องในอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้มันหมด
คือปกติมันจะมีอะไรบ้างครับที่เป็นเครื่องของโลบะเนี่ยฮะ
มีมีมีไส้มีหัวใจ
มีลิ้น
ลิ้น ข้างข้างในนะ
ข้างใน
ไอ้นี่ส่วน
อย่างอันนี้อย่าง
ปอดปอดด้วยปอด
มีปอดด้วยพวกเครื่องในของของหมูทั้งหลายนะฮะอย่างอันนี้อันนี้คือเป็นส่วนไหนครับ
นะ
ส่วนหัว
อันนี้คือส่วนหัวคือหน้ากากหน้ากากหมูเขาเรียกนะฮะ
ส่วนหัวทั้งหมดนะมีหูมีมีจมูกอะไรพวกเนี้ย
ส่วนหัวทั้งหมด
ก็คือปกติเขาก็จะทานรวมๆกันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อย่างอันนี้อย่าง
สูตรเด็ดส่วนใหญ่นี่มันอยู่ที่น้ำ
มีเกี้ยนด้วยนะเกี้ยนเกี้ยนมันหมดแล้ว
ปกติเราจะขายอยู่ที่ไหนครับ
อยู่โรงพยาบาลวชิระฮะ
ก็ถ้าอยากทานนะฮะนี่ฮะอาหารพื้นเมืองภูเก็ตโลบะภูเก็ตไปที่หน้าโรงพยาบาลวชิระได้เลย
ในในโรงพยาบาลนะ
อ๋ออยู่ในโรงพยาบาลวชิระได้เลยนะฮะโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะฮะน้ำจิ้มอันเนี้ยที่จะเป็นสูตรเด็ดแต่ละร้านแตกต่างกันไปเราได้สูตรมาจากไหนครับ
ก็อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมฮะเป็นสูตรดั้งเดิมตั้งแต่ปู่ย่าเขา เขาเขาทำมาตั้งแต่สมัยก่อนฮะแล้วก็เราเด็กรุ่นใหม่ก็ไปขอเขามา มาทำฮะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบภูเก็ตแท้สูตรดั้งเดิมเนี่ยเขาจะไม่เผ็ดเท่าไหร่
ใช่
ด้วยความที่มันเป็นอาหารจีนใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ก็จะไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับแต่จะออกเอ่อ
เป็นรสชาติกลมกล่อมเยอะมากกว่า
กลมกล่อมนะฮะหวานหวานนิดนึงนะฮะรสชาติพอดีเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
แต่ไม่เผ็ดนะฮะเพราะฉะนั้นมาภูเก็ตก็ลองไปหาทานดูนะฮะนี่คือโลบะแต่หมดแล้วตอนนี้เหลือแต่
ตอนนี้เหลือเหลือ
เหลือแต่หน้ากากหมูแล้วนะฮะเครื่องในหมดแล้ว
ที่เห็นนะ ครับ
เอาละครับแล้ววันนี้นะครับ Phuket Happening ของเราต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับเทศบาลเมืองกะทู้ครับขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตนะครับที่ให้เราได้มาเที่ยวงานสนุกๆแบบนี้นะครับได้ทั้งออกกำลังกายปั่นจักรยานแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามครับทุกกิจกรรมของเทศบาลเมืองกะทู้กันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ฮะสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณด้วยครับสำหรับผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับกับตลาดนัดชีวาพวกเราคือพื้นที่แห่งความสุขนะครับก็สามารถที่จะไปช้อปปิ้งไปอร่อยนะครับไปเดินชิลกันได้ทุกวันนะครับสำหรับโซนคอนเทนเนอร์นะครับปิดเฉพาะวันพุธครับแล้วก็ในโซนของตลาดนัดนะครับก็จะมีทุกวันพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์นั่นเองนะครับบริเวณตรงข้ามกับโกติหมูกระทะสามกล่องนะครับและสำหรับใครที่อยากจะได้ห้องพักแนวรักโลกนะครับก็ไปกันได้เลยนะครับที่ Eco Hostel นะครับ Sleep Box Eco Style ครับอยู่ตรงข้ามกับตลาดนัดท้ายรถเก่านั่นเองนะครับผมวันนี้หมดเวลาของ Phuket Happening แล้วนะครับสามารถติดตามทุกช่องทางในการชมรายการของเราได้นะครับนี่ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นครับคุณผู้ชมที่อยากจะติดต่อนะครับโฆษณาก็สามารถติดต่อกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง ศูนย์ หก สอง สี่ ครับเอาละครับวันนี้ปันปันลาไปก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ Phuket Happening ทุกๆเทปและเทปหน้าเราจะไปที่ไหนต้องติดตามนะฮะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Phuket Happening.